สำหรับใครที่ต้องการเติม เอฟ ซี Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แถมได้แต้มแบบคูณสองนำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย ใน part นี้ครับในศึกฟุตบอลคาราบาวครับนะครับเรามีคิวเจอกับฟูลแลมครับถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะที่เราจะได้ใช้ชุด Thailand Full Team อีกหนึ่งครั้ง เพราะว่า part ที่แล้วติดอกติดใจนะเอาจริงๆถึงแม้เราจะพ่ายแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าครับทุกคนแต่ด้วยรูปเกมนะครับโดยรวมผมว่าก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะอาจจะดูแบบเกมรุกเราดีกว่าด้วยครับแต่แน่นอนนะครับฝากฝั่งของแอสตันวิลล่าพี่แกเขาก็มีความเฉียบคมมากกว่านะครับทำให้เขาได้ประตูชัยไปเอาจริงๆนะครับผมในรายของปีกซ้ายอย่างคาโอรุเมโตมะเนี่ยผมมองว่าผมจะเซ็นเข้ามาในช่วงมกราคมนี้นะ บางครั้งนะครับอเล็กซิสเวกาเนี่ยไม่มีตัวตายตัวแทนหรืออาจจะเป็น rotation นะครับถ้าเกิดอเล็กซิสเวกาไม่ได้ลงเลยเนี่ยผมว่าทางซ้ายเนี่ยก็หาตัวเปลี่ยนลำบากนะครับผมมองว่าในส่วนของคารุเมโตมะก็น่าสนใจในวัย ยี่สิบแปด ปีตอนนี้อยู่กับไบรตันผมว่าก็เป็นดีลที่น่าสนใจครับหรืออาจจะเป็นปีกนะครับผมแบบ rotation จัดๆเลยนะก็คือออมจีซุงครับในรายของออมจีซุงเนี่ยทุกคนน่าจะเคยเห็นกันมาแล้วในซีรีส์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีความเร็วจี๊ดจ๊าดนะครับผมสำหรับออมจีซุงในเรื่องของ speed ความเร็วเป็นจุดเด่นแต่ว่าทักษะอาจจะไม่ได้ดีเท่าคารุมิโตมะนะ แต่อย่างที่บอกไปถ้าเกิดอยากจะเอาเข้ามาเป็น rotation ผมว่าออมจีซุงก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมในตำแหน่งหน้ากึ่งปีกซ้ายของทีมฮะทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไปกับราคาเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้นจากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วและนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมายไปติดต่อกันได้ที่เพจแอป ทู ถ้าบอกว่ามาจาก Big Boss What the Fuck รับฟรี YouTube Premium เจ็ด วันไปเลยอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับถ้าอยากจะเติม FC ยี่สิบสี่ ทั้ง พี ซี และ Mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า สี่ ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า หกหมื่น คน เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเอาละครับผมฟูลแลมครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแน่นอนว่าใน ห้า เกมที่ผ่านมาฟูลแลมชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง นะครับผมแน่นอนว่าแท็กติกของฟูลแลมครับเป็นสไตล์ counter attack นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังลูกสวนกลับให้ดีครับเพราะถ้าเกิดกลับไปดู line up นะครับเขาจะมีนักเตะเร็วๆอย่างกองหน้าอย่างเบอร์ขาดอีโวบี้นะครับผมเอ่อสมิธโรนะครับก็เป็นตัวแทง killer pass ได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปครับเขาอันตรายในลูกสวนกลับแน่นอนแต่ว่าใจหลักนะครับก็จะมีทางด้านของกอบสุกกองหน้าครับปีกซ้ายอย่างชยา กองกลางสองคนอย่างอังกูลแล้วก็จินโสภาทุกคนในส่วนกล้าหาญกำลังแล้วก็ไพฑูรย์พิบาลก็ยังได้ลงเป็นแบ็คขวาซ้ายเอาละครับผมเกมกับฟูแล่มครับโจนาธานเบอร์คาร์ดครับนี่คือกองหน้าความเร็วจี๊ดนะครับต้องระวังให้ดีครับ เอาละครับผมเลสเตอร์ซิตี้ในฐานะแชมป์เก่าครับวันนี้เปิดบ้าน King Power เจอกับฟูแล่มนั่นเองวันนี้เนี่ยทางด้านของโค้ชพันใช้เอดีดีครับเป็นกลางรับนะในเกมที่แล้วทุกคนจำได้ครับเรามีกองกลางอย่างอังกูลกับจินโสภาครับเป็นกลางตัว box to box ครับส่วนกลางรับเป็นธนากะนะแน่นอนว่าก็ความหนักแน่นนะลดลงไปเยอะครับวันนี้เลยใช้ เอ ดี ดี เลย เลสเตอร์ซิตี้ครับถ้าเกิดสมมติผ่านเข้าไปได้เนี่ยจะมีโอกาสไปเจอคู่ระหว่างเวสต์แฮมกับเชลซีนะก็ถือว่าหนักทั้งคู่ครับเดินจับไม้จับมือก่อนครับแน่นอนครับว่าเราในฐานะแชมป์เก่าปีนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงครับและก็เต็งจะเรียกว่าเต็งหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าเป็นแชมป์เก่าด้วยแล้วก็เสริมทัพมาอย่างเหนียวแน่นเลยเอาละครับผมเกมจะเริ่มจากฝั่งของเลสเตอร์เจ้าบ้านครับตรงกลางรออยู่ครับแล้วซ้ายส่งมาให้อังกูจังหวะนี้ตั้งป้อมกดซ้ายโอ้โหเกือบเข้า โอ้นี่คือตัวทีเด็ดของเรานะฮะเรื่องการยิงไกล กาหารแทงยาวๆมาสวยๆจังหวะนี้จับได้แล้วซ้ายของกอบสุขโอ้โห ไปสอดอยู่ในจุดที่ดีแต่ว่ายิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับซ้ายปริ้นออกไปเยอะครับจังหวะนี้ อู้แต่จริงๆชายารออยู่ด้านในถ้าเกิดเห็นและส่งให้มีโอกาสเลย จินโสภาวนเข้ามาด้านในเล่นหนึ่งสองกันแล้วซ้ายซ้ายเติมมา ไพฑูรย์ overlap ขึ้นมาตบกลับมาแล้วชายายิงติดบล็อกอีกโอ้โห แม่ได้ยิงจ่อๆเลยปาดเข้าไป และคุโบะฝากขวามาที่นัดจินโส ภากดติดบล็อกอีกแล้วเอดิดี้ออกซ้ายไป อ่าและเบอร์ขาด speed ขึ้นมาจังหวะอิทาคุระอิทาคุระโอ้โหชนล้มไปเลยครับโอ้โหเรื่องของความเร็วอาจจะตามไม่ทันแต่ว่าแข็งแกร่งกว่าเยอะไพฑูรย์ฝากมาจังหวะนี้ชยาหักเข้ามาแล้วโอ้โหเกือบถึงคุโบะแม่ แต่โดนโต้กลับครับต้องระวังลูกโต้กลับให้ดีๆแล้วจังหวะนี้อู้เข้าได้สวยครับ ซันเดอร์เบิร์กครับได้สวนกลับจังหวะนี้ฝากไปแล้วปาดออกมาฝั่งนู้นเนี่ยไพฑูรย์มาทันเก็บได้ที่เฮอร์แมนเซน ไพฑูรย์เข้าตรงกลางครับอาแล้วโล่งๆเอดีดีฝากมาจังหวะนี้โล่งๆและนัดจินโซภากดแรงๆโอ้โหปลายมือของอาเซเวโดเหลือเชื่อ โอ้โหจอมยิงไกลหนึ่งคนเมื่อกี้ปัดดีมาก ชยาครับจะได้เปิดเตะมุมครอสโค้งๆมาแล้วคิมิแจโอ้โหเซฟได้อีกเหลือเชื่ออีกโอ้ย กลับทางเดิมยังพลิ้วไม่ได้ครับวนกลับมา มาสวยๆเอดีดีเอดีดีฝากขวามาที่คูโบซ้ายข้างถนัดแล้วปั่นเลยโอ้เซฟอีกโอ้โหหนึบอะไรขนาดนั้น โอ้โห ชุ่มมา มาที่ไพฑูรย์ ไพฑูรย์หยอดเข้าไปแล้วคูโบะจังหวะนี้มงลงพื้นแล้วสามจอยสองโอ้ โอ้ย การกำลังเหลือเชื่อ โอ้ไปเข้ากรอบได้ยังไงวะน่ะ โอ้ action สุดท้ายครับของครึ่งแรกเป็นไปได้ทุกคน ดีแล้วจะมันเกิดมาเป็นแบ็คขวาแล้วมันเกิดไปกองหน้ามันโดนด่าแน่นอนครับกล้าหาญ <laughs> ที่โสภาฝากต่อขวามาที่กาหารสปีดโดนบีบอยู่ครับกาหารฝากเข้าด้านในเอาแล้วมาสวยครับ ส่งมาที่อดิดี้แล้วอังกูลแทงช่องนี้มาโอ้โหไม่ทะลุครับแม่เกือบดีแล้วอังกูลมาแย่งเอาไปกอบสุกมาแย่งได้กอบสุกชิปเข้าไปติดบล็อกโอ้โหบาซี่โอ้โหแล้วน่าจะติดแฮนด์บอลหรือเปล่า แล้วชยาวิ่งเข้ามาปั่นจังหวะนี้โอ้โหชนเสายังไงครับโอ้โหเกือบดี โอ้โหยังทันครับมันขาดความแรงไปนิดเดียวแต่ว่าทิศทางดีจัดๆแล้ว มาครับที่กาหารหนีฉีกหนีมากาหารครับฝากออกวงนอกให้คูโบะครับสปีดมาคูโบะดึงเข้าด้านในคูโบะหยอดไปให้กอบสุกจังหวะนี้โฉบมาดีมากกอบสุกจับแล้วกอบสุกยิงโอ้ยังไม่ได้อีกเลยโอ้โหมันไม่ผ่านตัวโอ้ตัวสุดท้ายประตูยังไม่มาครับกอบสุกโอ้โหนัดจินโซภาป่าซ้ายมาแทงตรงกลางมาสวยๆครับจังหวะนี้แล้วกอบสุกเงยหน้ากอบสุกเงยหน้าแล้วกดเองโอ้คานอีกอะไรครับเนี่ยแล้วกอบสุกเลสเตอร์ซิตี้ครับมีเปลี่ยนเหมือนกันครับต้องส่งตัวหนักๆลงมาครับเซอร์เกย์มิลิโควิชซาวิชลงมาแทนนัทจินโสภาครับแล้วก็ ได้ของโซเลลงมาแทนคิวินแจคูโบะดึงจังหวะแล้วคูโบะม้วนเลือกขวาไปสวยๆครับที่กาหารกำลังสปีดขึ้นมากาหารหนีมาได้ดีกาหารหักเข้ามาด้านในจับมาที่กอบสุกยิงโอ ยังไม่ผ่านนะเซเวโดนี้ เปิดครอสไปจังหวะนี้เซอร์เกโอ้โหได้มงแต่กดไม่ลงครับ เซอร์เกมิลิโควิชซาวิชลงมาใหม่ๆฝากต่อไปที่กอบสุกจังหวะนี้กอบสุกเลือกขวามาที่คูโบหลุดขึ้นมาคูโบดึงโดนสไลด์ย้อนกลับมาแล้วปาดต่อมาแล้วชยายิงโอ้ ยไม่เข้ากรอบเอาเหลือเชื่อ แล้วหมดเวลาครับโอ้โหต้องจบกันที่ดวลจุดโทษ โอ้โห ยังหาประตูแรกไม่ได้ครับชุดเด็กไทยของเรา น่าจะต้องดวลกันแล้วครับโอ้โหถือว่าหวาดเสียวนะ มือแรกของเลสเตอร์ซิตี้แล้วโอ้ยเซเวโดเหลือจะเชื่อจะจัดมาที่เฮอร์แมนเส้นจังหวะนี้เอาไม่อยู่โอ้โห แม่ อาเซเวโดครับโหเซฟด่วนมากมิลินโควิชซาวิชครับ วิ่งเข้ามายิงแบบอืมเรียดเลย แล้วมาดูฝั่งของเบอร์ขาดกับเฮอร์แมนเส้นแล้วโอ้ปัดได้เหมือนกันอาแลบซ้ายของฟุ้งมงคลอังกูลฟุ้งมงคลกดเต็มข้อเลยอาแลบสวยงาม มาที่สมิธโรกับเฮอร์แมนเซนครับสมิธโรชิปอีกแล้วโอ้พลาดสองคนติดเลยทีนี้เป็นโอกาสของกอบสุขบ้างครับ กอบสุขวิ่งเข้ามากดโอ้ย โอ้เมื่อกี้ไม่ดีครับแล้วปัดได้อีกแล้วโอ้โหพากไม่ทันเนี่ยมันขยันยิงกันจริงๆโอ้โหเอาละกลายเป็นว่าเลสเตอร์ยิงดีกว่าทั้งที่ก็มีพลาดเหมือนกันคนสุดท้ายครับชยาถ้ายิงเข้าจบตรงนี้ครับวิ่งเข้ามาซัดแล้วเรียบร้อยเป็นไปได้ มันดูจะไม่ค่อยดีด้วยครับแต่ว่าสุดท้ายเราผ่านไปได้ครับแล้วก็เป็นชัยชนะนัดแรกของชุดเด็กไทยครับ อาจจะไม่ได้เต็มชุดครับแต่ว่าเราได้ชัยชนะนัดแรกครับจากการดวลจุดโทษครับถือว่ากดดันนะถึงแม้จะเจอแค่ฟูแล่มนะ ถือว่ายิงได้ดีแต่อาเซเวโดทุกคนหนึบมากครับเมื่อกี้ ทุกคนเห็นจังหวะเซฟในเกมปะแม่งเซฟจนนักเตะเด็กไทยท้อทุกคน แล้วโอ้โหชยายิงดีมากครับเข้าเสาคือไปถึงก็อาจจะไม่ทันด้วยวันนี้นะครับผมเรามีโอกาสยิงสิบหกครั้งนะทุกคนดูดิ <laughs> สิบหกครั้งอ่ะ แล้วทุกคนไปดูนะครับการเซฟของอาเซเวโดทุกคน ผู้รักษาประตูของฟูลแลมครับดูฮะการเซฟของเซเวโดสิบหกครั้งนะ เข้ากรอบแปดเซฟแปด success rate หนึ่งร้อยโอ้โหเดือดมาก มันเซฟอย่างนี้นะใครไม่ท้อบ้างล่ะและอีกคู่หนึ่งครับอย่างที่บอกไปครับเวสต์แฮมกับเชลซีเขาจบลงที่เชลซีชนะครับโอกาส แน่นอนครับรอบต่อไปเราเจอกับเชลซีการันตีแน่นอนครับก็ถือว่าเดือดแน่ๆครับในรอบรองชนะเลิศนั่นเอง เอาละทุกคนถ้าเกิดเราพูดถึงทีมชุดที่สองครับทางขวาเนี่ยปัญหาของเราก็คือตอนนี้เนี่ย กองหน้าครับอย่างกอบสุกอะคือผมว่ามันมีจังหวะพลิ้วจังหวะที่แบบแข็งแกร่งนะแต่ว่ามันจบสกอร์ไม่ดีทุกคน คือจะว่าไม่ดีก็ไม่เชิงเรียกว่ามันยังไม่คมกริบแล้วกันเพราะว่าในเกมที่แล้วก็ต้องยอมรับว่าอาเซเวโดมันหนึบจริงอะตอนนี้เนี่ยกอบสุขครับพูดง่ายๆก็คือลงไปเจ็ดเกมสามารถยิงได้หนึ่งประตูนะในฤดูกาลนี้นะครับหนึ่งประตูที่ยิงได้เนี่ยก็คือในเกม friendly match ครับในช่วง pre-season นั่นหมายความว่า เมื่อเข้ามาถึง จุดที่เป็นฟุตบอลแข่งขันจริงๆเนี่ยลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคาราบาวคัพยูโรปาลีกยังไม่สามารถยิงประตูแรกกับชีวิตตัวเองได้นะ ก็เรียกว่าต้องสู้ต่อไปแน่นอนครับเราไปดูในเรื่องของ status หน่อย อีกไม่นานแล้วครับกอบสุขน่าจะพัฒนาเป็น กองหน้าได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยน้องก็ยังขาดในเรื่องของความคมนะครับซึ่งตอนนี้เราก็พัฒนาให้น้องดูดีขึ้นเรื่อยๆแต่ต้องใช้เวลาครับทุกคนเพราะว่าเพิ่งสิบเจ็ดปีเท่านั้นครับแต่ว่าทรงมันดีนะแต่อาจจะขาดความคมนิดนึงเลยครับ อีกห้าสัปดาห์ทุกคนเราก็จะได้สับเปลี่ยนนะครับอังกูลเป็น ซี เอ็ม เต็มตัวนะก็หวังว่าจะเติบโตได้เร็วครับส่วนนัทจินโสภาครับโอ้ physical ดีนะอีกอย่างหนึ่ง skill move ห้าดาวตัวเนี้ย ผมเริ่มชอบเลยครับเริ่มที่จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในใจแล้วถ้าเกิดคู่กันผมว่าลงตัวนะสองตัวเนี้ยระหว่างนัดกับทางด้านของอังกูลผมว่าใช้ได้ครับและก็ล่าสุดครับในส่วนของนัทจินโสภาเนี่ยก็สามารถฝึกนะครับผมเป็น box to box สองบวกได้แล้วเรียบร้อยจัดไปเอาเลยครับ น่าจะดีขึ้นนะในอนาคต และในเกมกับลูตันทาวน์ครับเราก็สามารถที่จะเปิดบ้านชนะได้ สองศูนย์ ครับแน่นอนครับว่าประตูแรกครับมาจากลูกจุดโทษครับของด้านของคูโบครับ และก็ประตูที่สองครับเป็นการปลดล็อกครับของอีวานฟูกุสันครับประตูแรกกับสีเสื้อเลสเตอร์จนได้ครับก็เป็น สองศูนย์ ที่ทำให้เราเก็บสามแต้มต่อไปได้ครับอัปเดตนะครับผมการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับการที่เราเสมอนัดเดียวนะตอนนี้เราตกมาอันดับที่เจ็ดเลยครับโอ้โหถือว่าผมว่าทุกนัดสำคัญจริงๆแล้วนะเพราะฉะนั้นในเกมถัดไปเนี่ยเราจะเจอกับทางด้านของฟาริมิเกาครับจากอันดับที่ยี่สิบเจ็ดนู่นเลยครับเราต้องเก็บชัยชนะให้ได้ครับเพื่อที่จะล้างหัวตารางไว้ไม่งั้นนี่โอ้โหเรียกว่าเราจะ drop ลงมาเรื่อยๆไม่ได้ทุกคนและในเกมกับฟามิลิเกาครับเราก็เฉือนมาได้สองประตูต่อหนึ่งครับอย่างที่บอกนะครับเกมในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับก็ถือว่าน่าจะมีความตึงเข้มมากกว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษพอสมควรครับเพราะว่าถึงแม้เราจะเจอกับทีมอันดับด้านล่างของตารางคะแนนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสบายครับส่วนประตูที่เราได้ในเกมนี้ครับก็มาจากชองฟิลิปมาเตต้าครับประตูแรกครับจากการหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงอย่างสวยงามแล้วก็อเล็กซิสเวกาครับแทงทะลุช่องแล้ว speed เต็มสูบครับวิ่งเข้าไปยิงแบบสุดเหยียดครับ เข้าเป็นสองประตูให้กับเราในเกมนี้ฮะ และในเกมกับเอเวอร์ตันนะครับผมอีกหนึ่งเกมที่เราก็สามารถบุกมาชนะได้ สองศูนย์ ครับโดยสองประตูที่เราได้ก็คือสองจุดโทษครับโอ้ถือว่าก็มีดวงมีโชคเหมือนกันครับหนึ่งจุดโทษจากคูโบและก็หนึ่งจุดโทษจากอีวานโฟกุสันนั่นเองครับก็แบ่งกันไปคนละประตูนะเก็บสามแต้มต่อเนื่องครับทุกคนสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ล่าสุดนะครับผมข่าวดีก็คือเจ้าหนูอังกูลฟุมงคลครับสุดท้ายก็สามารถปรับปรุงตัวเองเป็นในส่วนของ ซี เอ็ม ได้สักทีครับหลังจากที่เป็นกลางรุกอยู่ยาวนานมากนะนี่ใช้เวลาประมาณปีหนึ่งเต็มๆเลยนะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้น้องเป็น ซี เอ็ม เต็มตัวจัดไปโอเคครับแน่นอนครับเราวนกลับมาเจอยูโรปาลีกอีกครั้งครับตอนนี้เรารั้งอันดับที่สี่ครับเกมถัดไปเราเจอกับฮอฟเฟนไฮม์นั่นเองครับเกมนี้เราต้องชนะให้ได้ครับเล่นที่บ้านด้วยเพื่อที่จะรั้งอันดับที่หนึ่งถึงสี่ไว้ต่อนั่นเองครับ เรามาวิเคราะห์กันก่อนครับฮอฟเฟนไฮม์ครับในระบบ ห้าสองหนึ่งสอง ครับโอ้โหเรียกว่าฮอฟเฟนไฮม์ในยุคนี้ครับจะมีกองหน้าตัวจี๊ดอย่างอดัมโฮเชกนะครับเป็นหน้าที่มีความเร็วแล้วก็มีความสูงใหญ่อันตรายนะกลางรุกอย่างคามาริชครับโอ้โหเรียกผิวจัดนะครับก็ถือว่าเขามาเล่นแบบแคบๆนะเราต้องระวังแดนกลางให้ดีเพราะเราไม่ค่อยได้เจอทีมหลังสามแล้วก็ไม่ได้มีปีกมากบ่อยเท่าไหร่ครับเอาละครับวันนี้ครับในระบบ สี่สามสาม ครับวันนี้ที่เซอร์ไพรส์ก็คือในส่วนของกองหน้าตัวเป้าครับเราจะใช้เป็นขอบสุกนะเดี๋ยวมาดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับหลังๆเราเริ่มอยากจะดันให้น้องได้เติบโตได้เร็วนะซึ่งก็ต้องให้ play time ในการลงเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเกมใหญ่ครับเจอกับฮอฟเฟนไฮม์นู่นเลย เอาละครับผมวันนี้ที่ King Power Stadium ครับเกมเหย้าของ Leicester City ครับเป็นเกมรองสุดท้ายนะทุกคน ก่อนที่จะไปเจอนัดสุดท้ายครับในเดือนถัดไปครับ ก็ถือว่าตอนนี้เรารั้งหัวตารางครับก็ถือว่าภาษีผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์สูงมากครับเกมกับฮอฟเฟนไฮม์ครับวันนี้อย่างที่บอกไปครับเซอร์ไพรส์ครับในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าครับใช้เป็นทางด้านของกอบสุขฟุ้งมงคลอันนี้ก็บอกเลยว่าอยากจะปั้นจริงๆนะด้วยน้องยังหาประตูแรกไม่เจอครับทุกคน ก็ต้องใช้เวลาซะหน่อยแต่เกมนี้ก็หวังว่าน้องจะเปิดประเดิมได้นะเพราะว่าเป็นเกมใหญ่ด้วยครับแต่ว่าในกรณีที่ถ้าน้องทำอะไรไม่ได้จริงครับเรายังมีฟอร์เนียลโกมันแล้วก็ชองฟิลิปมาเตต้าครับในตำแหน่งกองหน้าสำรองอยู่แหละครับเนี่ยเบอร์ยี่สิบแปดนี่แหละครับวันนี้ครับในตำแหน่งกลางรับให้โอกาสเป็นของซูเลมาน่าครับเพราะว่าพี่แกก็ไม่ค่อยได้ลงสักเท่าไหร่ในส่วนของเอดิดี้ก็ได้พักครับเกมนี้เช่นเดียวกับซาลาซาครับได้ลงเป็นตัวจริงครับในตำแหน่ง ซี เอ็ม ตัวซ้ายครับเอาละครับผมเกมจะเริ่มต้นครับจากฝั่งเลสเตอร์เจ้าบ้านครับกอบสุขกลับมาตั้งกันที่โอมาโซเล วันนี้ทางด้านของคิมินแจ เป็นกัปตันทีมครับยกซ้ายไปมาที่ไพฑูรย์โดนบีบเร็วนิดนึงครับฝากไป ยังพลิกเล่นไม่ได้ฮอฟเฟนไฮม์พี่แกเล่นหลังห้าด้วยครับเจาะยากเหมือนกัน ข้ามมา แล้วส่งให้คูโบะ คูโบะดึงจังหวะแล้วอ้อมหลังมาจะแทงช่องนี้ไม่ง่ายกันแล้วฝากยามาที่ฝากฝั่งของโฮเชกโอ้ยสุเลมาน่ายังตัดได้ออกซ้ายไป วันนี้แรงไปไหมไม่แรงครับแล้วเลซิเวกา speed มาหยอดไม่ทันครับโดนจี้ออกไปก่อนแล้วไปเตะมุมแรกของเลสเตอร์เตะมุมของคูโบครับเปิด cross ไปกลางกลางวงบอลมันลั่นไปถึงผู้รักษาประตูเลยครับอย่างเบอร์แมน แล้วเวก้ายังเข้าเร็วไม่ได้เวก้าเห็นซ้ายเติมเป็นไพทูล overlap ขึ้นมาไพทูลสวยๆครับ หยอดเข้ามา ย้อนเล็กน้อยมงต่อมาแล้วเซอร์เกซัตโดติดบล็อกอีก อ่าแล้วมาที่เบเกอร์เบเกอร์ดึงจังหวะแล้วเบเกอร์สุดเส้นหลังจังหวะนี้เจอคิมมินแจเอาอยู่เลย สุเลมาน่าครับมงไปแล้วคูโบเอาตัดได้สวยๆเอาตรงนี้โฉบได้ดีคูโบ speed แรงครับทางด้านของทาเคคูโบหลุดขึ้นมาคูโบหลุดขึ้นมาคูโบยิงเสาแรกคูโบล้มโอ้โหน่าจะ เป็นฟาวของเราด้วยเหรอ โอ้โหนี่เราล้มนะสุเลมาน่าปาดขวามาแล้วกาหารกำลังฝากต่อไปวงในดึงเข้าซ้ายข้างถนัดแล้วเสาแรกกดโอ้โหเรียบร้อยคูโบโอ้ยเดือดจัดกับจังหวะนี้ของทาเคคุโบ หนึ่งศูนย์ครับจากเลสเตอร์ซิตี้ครับโอ้จังหวะทำเร็วครับจากกล้าหาญฝากที่คุโบแล้วความสามารถเฉพาะตัวครับล็อกเข้าซ้ายยิงกดเสาแรก งัดไม่ออกเหมือนกันครับทางด้านของผู้เล่นฮอฟเฟนไฮม์ เรียกว่าลูกเก่งครับจังหวะนี้ไม่ค่อยได้ เล่นจังหวะแบบนี้เท่าไหร่ครับเพราะว่า เขาเดาทางได้ง่ายครับแต่ว่าจังหวะนี้เข้าข้อพอดี อะไรครับผมก็ หนึ่งศูนย์ แล้วครับจากเจ้าบ้านไม่เสียแรงครับที่เซ็นมาราคาแพงครับคูโบะ อ่าแล้วโอ้ speed ขึ้นมาจังหวะนี้โอมาซูเล่ซูเล่เอาโดนหักคอเข้ามาโฮเช็คแล้วซูเล่ยังเอาคืนมาได้แล้วซูเล่แกมาบวนออกขวาปาดต่อวิ่งแล้วของกาหารกำลังมีโอกาสได้สวนกลับมาที่คุโบคุโบวนออกขวาให้กาหารโอ้โหตัวนี้มัน speed เร็วจริงแล้วกาหารเงยหน้ามองหยอดเข้ามาแม่มันไม่ถึงครับ ยังได้อยู่ที่กอบสุขกอบสุขปาดมา เล่นหนึ่งสองกันจะเล่นกับกอบสุขแม่ไม่ทะลุกองหลังครับ โซเลแกมาสวยครับแล้วจังหวะนี้ไพฑูรย์ยกยาวๆขึ้นมาบงเช็ดต่อมากอบสุขเลือกขวาสุดไปครับอ่าแล้วยังได้อยู่มาที่กาหารเติมมาอีกแล้ว option มาที่คุโบ ดึงเข้าซ้ายคุโบวนกลับมากอบสุขฝากต่อมาจังหวะนี้แล้วยกของซาซากอบสุขยิงโอ้โห ไม่เข้าโอ้โหแต่ทำกันดีมาก ไม่ล้ำด้วยเลยเชื่อโอ้โหฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ครับมีเปลี่ยนเหมือนกันเลยครับ สามคนแล้วเฟลิปมาเตต้าลงมาครับแล้วก็มีทางด้านของเลซิสเวกาโดนช็อตไปครับเป็นเฟเนลโกแมนรวมถึงนัทจินโซภาลงมาแทนมิลิโควิชซาวิชครับ นี่คือเปลี่ยนเซตกลางเลยครับเอาแล้วเขาเสียบอลเอง จังหวะนี้ speed จิ้มไปก่อนครับหูแล้วดูครับคิมบินเจโอ้โหเดือดมากยังไงครับโอ้โหไม่ปล่อยจริงๆนะฮะ โอ้โหจังหวะนี้สไลด์หนักไปหน่อยโอ้ยอย่าบอกนะใบแดงไม่ได้ตั้งใจนะโอ้ยอย่า โอ้ยคือไม่ได้ตั้งใจ โอ้สงสารเลย โอ้ใบแดงแรกในชีวิตและลงมาครึ่งหลังด้วยเหลือเชื่อ คือมันสุ่มเสี่ยงใบแดงจริงนะเสียบอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ได้เสียบเต็มแรงอ่ะคือมันก็แค่แหย่แล้วบอลตัวมันถลายไปด้วยโอ้ มาที่ มาที่ไพฑูรย์ speed เข้ามาไพฑูรย์ฝากเข้าไปตรงกลางแล้วดูมาเดต้าจับไม่ได้ยิงครับโอ้และล้ม จุดโทษเลยอ้าว ได้ดวงอีกแล้วโอ้เฟลิปมาเตต้าจังหวะนี้เนี่ยน่าจะได้สังหารด้วย เกิดอะไรขึ้นครับจับปุ๊บ ไม่รู้ครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่า จุดโทษไปแล้วเราเอาไว้ก่อน ถ้าเข้าก็คือฝังเลยครับ สองศูนย์ เฟลิปมาเตต้าวิ่งเข้ามากดเต็มข้อเรียบร้อยเลย ก็ถือว่าแม่ได้สองประตูต่อศูนย์ครับมาเตต้า ได้ลงมายิงย้ำชัยครับ น่าจะเป็นสามแต้มของเราแล้วก็รั้งหัวตารางของยูโรปาลีกเลยอย่างนี้และจบลงเลยครับ สองศูนย์ ครับจากเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านครับเก็บสามแต้ม ต่อฮอฟเฟนไฮม์ครับ จริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงในรายของกอบสุขผมว่าไม่ได้ขี้เหร่นะเพราะว่าน้องจ่ายบอลสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงบอลสำเร็จก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่าในเรื่องของการยิงประตูเนี่ยค่า เอ็กซ์ จี พี่แกน้อยครับโอกาสยิงครั้งเดียวแล้วก็ไม่เข้ากรอบด้วย คือข้อเสียของกอบสุขอย่างเดียวคือการหาทำประตูแต่ผมว่าที่เหลือพี่แกดีหมดแล้วนะ drop ลงมาเล่นได้เชื่อมได้แต่ว่าจบสกอร์ไม่ดีนั่นแหละฮะปัญหา ในรายของผู้รักษาประตูครับมาอยู่สามคนครับเอาจริงๆผมก็รู้สึก ชื่อมันซ้ำเยอะไปหน่อยนะเอาจริงๆอ่ะ <laughs> กอบสุขอีกแล้วทุกคนแล้วก็ อาซูศักนะครับซูศักเนี่ยอาจจะยังไม่มีในทีมเรานะ แล้วก็อีกหนึ่งคนคือผู้ใหญ่บ้าน <laughs> แต่ถ้าเอาให้แบบดีจริงๆก็จะเป็นด้านของกอบสุขครับ เอ่อคนนี้เนี่ยดู status ผู้รักษาประตูดีที่สุดนะครับผมดีที่สุดนะรองลงมาก็อาจจะเป็น ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็รองลงมาอีกก็จะเป็นชูศักดิ์นะ เอาละครับผม part นี้ครับสำหรับโค้ชพันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ part หน้าเราจะเข้าสู่ช่วงตลาดมกราคมครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะเสริมใครได้บ้างนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเอาจริงก็เริ่มมีปัญหาหลายคนนะตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาหลายคนเหมือนกันที่ไม่ค่อยลงสนามครับทุกคน morale ก็จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะเป็นหน้าตาตึงๆแบบนี้นะครับก็ต้องมาดูครับจัดสรรปันส่วนให้ได้ใน part ต่อไปว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอคนละหนึ่งกดไลค์นะกดติดตามให้กับช่องพี่บอสวัตฟักด้วยแล้วกันนะครับผมและถ้าใครอยากสนับสนุนกันนะครับผมก็สามารถ ไปสมัครสมาชิกกันได้ครับเดี๋ยวภายภาคหน้าในเวลาอันใกล้นี้แหละเดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์ exclusive ออกมาสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวมีคอนเทนต์พิเศษพิเศษให้ดูแน่นอนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดี bye bye จ้า